เอาตำมาเบิ่งหน่อยแม่ ส้มตำ
ค่ะ
ใส่อะไรบ้าง
ใส่ ตอนแรกก็จะใส่เป็นพริกค่ะ อยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าอยาก
แม่ค้าสวยมากเลยนะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้รสชาติแบบไหนก็ใส่เลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ กินดอกเนี่ย
พริกกี่เม็ด
ฮะ พริก 5 เม็ด
เออ พอดี เอาใส่ได้ ครูกินเอง เมื่อละบอก
แล้วก็จะใส่เป็นค่ะ ผงชูรสค่ะ
อันนี้เสื้อหลายแซ่บหลาย เสื้อน้อยแซ่บน้อย
แม่นค่ะ
เสื้อน้อยก็พอ เออ
แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ
อันนี้กำลังโชว์ข้าวเหนียว ชูรสค่ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย เอาเนื้อเสื้อผงชูรส เอาเนื้อเสื้อผงชูรส
ไม่มีแซ่บ
เอาค่ะ
แล้วก็ใส่มะเขือ
มะเขือเทศลูก
มีด มีด มีด
มีดมาลูก
อันนี้เป็นแค่ตำอยู่วันนี้
ตำค่ะ
ประจำค่ะ อันนี้ก็ตำจ้ะ
แซ่บ
แซ่บจ้ะ
นี่แม่ผงชูรสลงกระสอบ
ไม่ค่ะ ไม่ถึง
แซ่บหลายแซ่บหลายคุณครู
ใส่
แซ่บน้อยแซ่บน้อย
ไม่ ผงชูรสนะใส่ลูก
อ๋อ ใส่ 2 ช้อน 2 ช้อนจ้า
ต่อไป ต่อไป
ตำเลยลูก
ใส่มะกอก
มะกอก มะนาว
อ๋อ นี่มะกอกนะ
อันนี้หมักเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมักเอง อร่อยนะ เป็นหมักเลย ใส่หรือยังลูก น้ำปลาร้าใส่กี่รอบแล้วลูก
ยังไม่ใส่
ใช่ไหมคะ ใส่ไป น้ำปลาแล้วลูก น้ำปลาอยู่ไหน เออ โอเค ลองชิมก่อน
ไม่เค็มค่ะ อร่อยค่ะ พอดีเลย ใส่ยังจ๊ะ
นัว
ไม่ได้มะกระถินบ่
เดี๋ยวค่ะ เหลือ
เม็ดมะกระถินอะนะ
ลืม ไปเมื่อวานตลาดแล้วลืมสิ
แล้วถ้าตำขายสมมติคนมีประมาณสัก 50 คนมารอนี่ทำไง ตำแบบนี้ กี่ชั่วโมงจะได้กินคน
จะมีครกสำรอง
อ๋อ โอเค
ทำช่วยกันค่ะ ตำช่วยกันค่ะ ช่วยกันทำมาหากิน
เอาเส้นๆ มาเนี่ย
เส้นเข้าไปลูก
เดี๋ยวค่ะ คนก่อนค่ะ
ใส่อีกนิดนึง ค่ะ โอเค นัวเลยลูก วันนี้นัวเลยค่ะ
อันนี้กี่บาทเนี่ย
30 ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่อ่ะ
ต้นทุนก็ประมาณ
29 บาท หรือต้นทุน 35 บาท
ให้คนชิมมีความสุขเราก็ดีใจแล้ว
เหรอ
แล้วก็ได้เข้าห้องของปีดี
ไหนคุณครูชิม
เอาจานมาลูก
เหรอ
เอาช้อนมาให้ท่านชิม
เดี๋ยววันหลังเกาหลีมา เดี๋ยวจะพามาเลยดู
อันนี้ก็ได้
อันนี้ยังไม่ได้มากิน เดี๋ยว โอเคไหม
ขาดไหม
ปลาแดกจักหน้อย
อะไรจักหน้อย พอดีแซ่บ มาจากนอก
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
อร่อยอยู่แต่ว่า
มาอย่างแรงค่ะ
ผงชูรสเยอะมาก
ก็เลยอร่อยมาก
แซ่บแซ่บ
ใส่จานลูก เอาจานมาเลยลูก เอาปลาเลยลูก จานมาเลย
นี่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 
จาน เอาปลาเลยลูก ปลาแล้วไก่ด้วยลูก
ไม่เอาแล้ว ลูกใส่ผงชูรสเยอะมากลูก
ตักเลยลูก ตักเลยลู ตักสองเลยลูก ตักสองเลยลูก พอไหม
ไก่ไม่เอา ไม่เอาแล้ว
ตักสองเลยลูก ไก่ด้วย ไก่ด้วย
แล้วปลาช่อน ปลานี่ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ที่
ตลาด
แถวบ้าน แถวบ้านค่ะ แถวบ้าน
บ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
บ้านโนนคำค่ะ
เค็มมาลูก ใส่เกลือเยอะ
ปลาเค็มไปนิดนึง
มาคุณครูถือให้ท่าน
กับข้าวมันเหรอ ก็เลยปลาเค็ม แต่ว่าพอดีกับข้าว
เค็ม
เอาข้าวเหนียวมาเบิ้ลน่ะแม่ ข้าวเหนียว
มันไม่พอมั้งอาจารย์ ค่าส้มตำค่าไก่ไม่พอ
โอ้ย ครกละเท่าไหร่วันนี้ ครกละ บาท ครกละ 500 600 โอ้
เดี๋ยวขาดทุน เดี๋ยวขาดทุน
โอ้ย ตุ้มแถมมื้อนี้นะ เดี๋ยวหนูไปถือไปเถอะค่ะ อยู่ตรงโต๊ะ
แซ่บเลย เอามาออกมากินนะนี่ อิ่มอะไรนี่ เอามากิน มากิน
หนูนาไปทั้งโต๊ะเพื่อก็ได้ค่ะ
เสื้อจะโป้งของสุรนอ่ะ ฮะ หวานเลย หวานครับ